大家好นักเรียนป สอง อ่าตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบสองนะครับ เออตามที่นักเรียนเห็นอ่าสี่ตัวนี้จะอ่านว่าอะไรใจเย็นๆคือสี่เสียงเสียงวรรณยุกต์สี่เสียงของภาษาจีนข้อแรก ยู ยู ข้อที่สองยู ยู ข้อที่สามหยู หยู ข้อที่สี่ยู ยูเฮ้นักเรียนทุกคนตอนนี้เราจะมาสอนนักเรียนพูดอ่าเสียงสระคำว่าเยสี่เสียงวรรณยุกต์นะ คำที่หนึ่งเย เยข้อที่สองเย เย เสียงที่สามเย เย เสียงที่สี่เย่ เย่ อ่านได้หรือยังใครยังจำไม่ได้ฟังซ้ำกันอีกรอบนึงได้นะครับเฮ้เด็กๆเป็นยังไงบ้างยังทำปะเออมาอีกอีกคำหนึ่งนะมาฝึกอีกคำหนึ่งจะอยู่หน้าที่ยี่สิบสองเลยเหมือนเดิมอ่าข้างล่างเลยพูดตามเราชื่อวิง เสียงที่หนึ่งวิงเสียงที่สองหยุนเสียงที่สองหยุนเสียงที่สามหยุน เสียงที่สามหยุนเสียงที่สี่ยุ่น เสียงที่สี่ยุ่นเป็นยังไงบ้างฟังซ้ำกันได้นะโอเคนักเรียนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบสาม เออทำตามเราชื่อและเขียนใส่วรรณยุกต์ด้วย ทั้งหมดมีหกข้อนะข้อที่หนึ่ง ยู่ ยู่ข้อที่สองหยู หยูข้อที่สามเย่ เย่ ข้อที่สี่เย่ เย่ข้อที่ห้าหยุนหยุนข้อที่หกยุ่น ยุ่น นักเรียนทุกคนตอนนี้รบกวนเปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบสี่นะครับเราชื่อวันนี้จะสอนนักเรียนอ่าพูดให้ได้ว่าคือพวกตาจมูกปากหูอ่าเส้นผมต้องพูดว่ายังไงเราจะขึ้นไปเรื่อยๆเออบางคำในหนังสือไม่มีซึ่งนักเรียนยิ่งต้องตั้งใจเรียนตามเราชื่อนะครับ คำนี้เนี่ยเท่าที่เห็นถูกแล้วก็คือตาภาษาจีนอ่านว่า眼睛眼睛眼睛ต่อไปคำนี้ถูกต้องคือจมูกภาษาจีนต้องพูดว่า鼻子鼻子鼻子อ๋อในหนังสืออ่างวงของช้าง ยาวมากแข็งแรงด้วยถูกไหมครับอ่า อ่านว่า鼻子เหมือนกันนะครับใช้คำว่า鼻子เหมือนกันเลย ต่อไปคือ嘴巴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 ก็คือปาก คำนี้ในหนังสือไม่มีแต่เราอยากจะให้นักเรียนอ่าเรียนรู้อ่าคนจะรู้ด้วย嘴巴แปลว่าปาก คำนี้คือหูถูกไหมอ่าภาษาจีนอ่านว่า耳朵耳朵耳朵อ่ะเสียง มันก็จะยากนิดนึง ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ 耳朵 คำนี้ก็คือเส้นผมเนาะอ่าเรียนถึงเส้นผมแล้ว เส้นผมภาษาจีนจะอ่านว่า头发头发头发ส่วน头เนี่ยก็จะเป็นหัวศีรษะเนาะอ่า头发ก็จะเป็นเส้นผม อ่า头发ของคนเอเชียต้องเป็นสีอะไรคะ ถูกต้องสีดำนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเราเลยเนาะ
眼睛眼睛亮晶晶，样样东西看得清。鼻子鼻子本领大，分辨气味都靠它。嘴巴嘴巴笑哈哈，会唱歌来会说话。耳朵耳朵仔细听，小鸟唱歌多动听。眉毛眉毛别忘记，漂亮宝宝看这里。
抖音。